ข่าวต่อไปนะคะวุ่นวายทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวนะคะเมื่อวานในช่วงเย็นๆที่อำเภอเมืองนราธิวาสชาวบ้านตื่นตกใจหมดเลยมันมีเสียงระเบิดแบบตุ้มสนั่นเลยอะค่ะนึกว่าเกิดเหตุระเบิดป่วนเมืองอีกแล้วหรือเปล่า
ทำไมฮะ ครับ
บางคนอยู่ตากใบก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเอาอย่างนี้ดีกว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าสุดท้ายโรงโม่หินทำการระเบิดหินลูกใหญ่แล้วทำให้บ้านเรือนประชาชนสองร้อยแปดสิบหลังได้รับผลกระทบเสียหายด้วยค่ะเนี่ยแล้วความที่นราธิวาสอ่ะ
ได้ยินเหรอ
ค่ะ
คนตื่นตกใจหมดเลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นพิมพ์ข้อความทางเพจต่างๆระเบิดตรงไหนมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าบางคน
ครับ ป่วนเมืองไหม
ป่วนเลยบางคนแบบอยู่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะโรงพยาบาลสั่น
ครับ
ใจเสียเลย
ใจเสียเลยหรือบางท่านบอกว่าแผ่นดินไหวหรือเปล่าคนเฒ่าคนแก่
โอ้โ
แล้ว
น่ะ
ห
บ้านเขาเป็นแบบนี้ค่ะ
บ้านร้าวเลยอะ
บ้านร้าวเพดานนี่เป็นรอยร้าวผนังร้าวนะคะกระจกแตกปรากฏพอเช็คข่าวไปอ้าวปรากฏว่าเขาระเบิดหินที่โรงโม่หินชาวบ้านถามทำไมไม่แจ้งกันก่อน
อา
ไม่แต่ว่าแรงระเบิดมันทำให้บ้านมัน
มันสั่น อย่างเงี้ย ก็ต้องมารับผิดชอบอะ
แสดงว่ามันแรงระเบิดมันใช้ ใช้เยอะเกินไปเหรอ หรือว่ายังไงอะ
เนี่ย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 อ่ะให้เนี่ยให้ดูจากภาพอย่างเงี้ยค่ะชาวบ้านเลยโหแตกตื่นกันเลยนะคะสุดท้ายเป็นการระเบิดหินของโรงโม่หินที่ตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองนราธิวาสนะคะมีเสี่ยหมูเป็นผู้จัดการและเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ชาวบ้านก็รู้จักเสี่ยหมูดีนะคะ
ครับ
แรงระเบิดเนี้ยค่ะอย่างที่บอกบ้านเรือนเสียหายไปกว่าสองร้อยแปดสิบหลังอ่ะบางหลังนะคะเนี่ยก็คือฝ้าร้าวแตกกระจกไฟกระจกแตกดวงไฟตกลงมาผนังบ้านก็เป็นรอยร้าวกันไปหมดเลยเมื่อเช้าเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปตั้งโต๊ะนะคะเปิดรับการลงทะเบียนที่โรงเรียนบ้านค่ายที่ตำบลกะลุวอเหนือจัดช่างไปซ่อมแซมบ้านให้กับพี่น้องประชาชนนะคะก็คาดว่าจะเร่งทำให้เนี่ยภายในสองวันน่าจะครบทั้งหมดนะคะทีนี้เอาถามทางโรงโม่หน่อยนะคะเอ๊ะปกติถ้าจะระเบิดนี่ก็จะแจ้งกันนะทีนี้ทางโรงโม่หินเขาบอกว่าการระเบิดหินไม่ได้กำหนดวันตายตัวแต่ทุกครั้งถ้าจะระเบิดหินเนี่ยจะแจ้งทางเครือข่ายวิทยุสื่อสารของทุกหน่วยแจ้งกลุ่มไลน์ให้รับทราบกันตลอดแต่ครั้งนี้มันเกิดปัญหาขึ้น
ครับ
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบหาสาเหตุที่ชัดเจนแต่เขาก็ยอมรับอะความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นแล้วคนตื่นตกใจก็เลยส่งตัวแทนนะคะพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเจอกับชาวบ้านแล้วนะคะโดยเฉพาะจุดที่ได้รับผลกระทบจากการระเบิดหินไปขอโทษขอโพยชาวบ้านแล้วค่ะรับปากจะช่วยเหลือเป็นการด่วนซึ่งพอตรวจสอบโรงโม่แห่งนี้ก็จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตั้งแต่นู่นเลยค่ะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะแล้วก็มีบัตรอนุญาตในการระเบิดหินเป็นเวลา
ครับ
สามสิบ ปียาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ด้วยค่ะ
ค่ะ